สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมพบกับท่านผู้ชมวันนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเก้านาฬิกาครับ เกี่ยวกับโครงการแจกหมื่นดิจิทัลของรัฐบาลนะครับ วันนี้ก็จะมาสรุป ที่นายกเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีได้ พูดออกสื่อ เมื่อวานนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็สรุปนายกรัฐมนตรียืนยันโครงการแจกหมื่นดิจิทัลนั้น จะมีการจ่าย หมื่นงวดเดียว จบให้ผู้ได้รับสิทธิ์ไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีการปรับปรุงหลักเกณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับโครงการหมื่นดิจิทัลให้เกิดความเหมาะสมต่อไปนะครับ ส่วนกรณีมีผู้เสนอ ไม่ให้คนรวย นะครับ นายกรัฐมนตรีก็ ให้ไปหาคำนิยามคำว่าคนรวย คนรวยเนี่ยคืออะไร ยังไงถึงจะเรียกว่าคนรวย ยังไงถึง จะไม่ได้รับเงินหมื่นก็ลองเสนอมา โดยให้มีฉันทามติร่วมกันว่าคนรวยคือ คือคือใคร ถ้ามีคำนิยามของคำว่าคนรวยคือใคร และสมควรไม่ให้คนรวยนายกรัฐมนตรีก็จะได้พิจารณาอีกครั้งนะครับ ซึ่งประเด็นนี้พิธีกรในรายการที่ เป็นผู้ดำเนินรายการก็เสนอนายกรัฐมนตรีว่าคนรวยก็ประมาณว่ามีเงินฝากธนาคารห้าสิบล้านร้อยล้านอย่างนี้ก็ ง่ายนิดเดียวก็คือนั่นแหละรวย ก็ไม่สมควรที่จะได้หมื่น แต่อย่างไรก็ตามอันนั้นก็เป็นข้อเสนอของพิธีกรในรายการ แต่ว่านายกรัฐมนตรีก็ยังย้ำว่าต้องหาคำนิยามคำว่าคนรวยมาก่อนเสร็จแล้วให้มี การ ลงมติหรือว่าฉันทามติจากคนหมู่หมู่มากว่าคนรวยคือคนที่มีเงินฝากประมาณเท่าไหร่ขึ้นไปแล้วรวยถือว่ารวยจึงจะไม่ได้หมื่น อันนั้นจะได้พิจารณาอีกครั้งนะครับ ก็สรุปนะครับโครงการแจกหมื่นดิจิทัลก็จะเดินหน้าต่อไปแล้วก็ จะจ่ายหมื่นงวดเดียวไปเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดหลักเกณฑ์ต่างๆที่แน่ชัด ก็จะต้องรอฟังคณะอนุกรรมการที่จะได้มีการประชุม ปรับหลักเกณฑ์ต่างๆออกมา แล้วก็จะ แถลงข่าวไวๆนี้เกี่ยวกับหลักเกณฑ์ที่แน่ชัดนะครับ สำหรับคลิปนี้ พูดถึงเรื่องหมื่นดิจิทัลของรัฐบาลไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับมีข่าวคืบหน้าอะไรใหม่ๆก็จะนำมาเล่าสู่ฟังเป็นระยะระยะครับ สวัสดีครับ